ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเกมนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม เกมอะไรวะ ก็อยู่กับเกมดูวันพีซแล้วกันนะ คือก็ไม่รู้ไงชื่อไม่รู้ชื่อ แต่มันน่าจะเป็นเกมวันพีซแน่ๆนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นแล้วครับ แล้วก็เกมนี้เล่นยังไงอะไรประมาณเนี้ยแบบนั้นแหละ ต้องเข้าใจ นะทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่นทุกคนเลยนะครับ โอเคไหม นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มรหัสใหม่กันเลยดีกว่า ไปถึงรหัสใหม่กันนะครับ ถ้าใครอยากเจอผมแล้วก็นะครับ ผมอยู่เซิร์ฟ11นะครับ ก็เข้าเกมกันมาแล้วนะครับ นี่ครับเซิร์ฟ11เซิร์ฟ11นั่น ก็นะครับก็จะมีรหัสนะครับ ก็นะครับทุกคน ก็นี่ก็คือรหัส เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันนะครับ เดี๋ยวขอค้นก่อน อ๋อนี่ไงเซิร์ฟ12เข้าเลยนะครับ เซิร์ฟ12อ่ะ ก็สร้างเถอะเอาละครับเดี๋ยวเรามาเข้าเซิร์ฟ12กันเลย เอาปั๊บ เดี๋ยวก็มาเริ่มเล่นกันที่เซิร์ฟ12กันผมก็เล่นไปหลายเซิร์ฟแล้วน่าจะประมาณ4เซิร์ฟแล้วล่ะ ก็ไม่ต้องคุยนะก็ไม่อยากจะคุยไปแล้วอ่ะ นอนฝันดีแต่นั้นไม่เป็นไร ก็เธอเอาไว้ นี่ครับพอเริ่มเกมมานะครับก็จะมีการเล่าเรื่องของ ราชันโจรสลัดครับแล้วเขาคนนั้นก็ได้พูดว่าสมบัติของฉันน่ะเหรอ ถ้าอยากได้ก็ไปเอาเลยเซ่ นะครับคือก็ได้พูดอย่างนี้นะครับมันก็เลยเป็นการปลุกจิตใจให้กับพระเอกลูฟี่อย่างเรา พอเราเริ่มเกมมานะครับเขาก็จะมีคนมาแนะนำการเล่นให้กับเราสำหรับคนที่อ่าน ไม่ออกนะครับก็ให้ตามที่ลูกศรมันชี้นะครับซึ่งก็จะมีนามิมาบอกสำหรับคนอังกฤษก็เล่นง่ายๆคนไทยนี่เล่นยาก พอเริ่มเล่นมานะครับแล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับ เป็นทุกคนนะเหมือนเกมไซตามะแหละแต่ไอ้ถ้าได้ตัวระดับนี้จะเป็นลิลลี่นะ ส่วนตู้นี้นะครับถ้าเป็นของวันพันแมนเนี่ยจะได้จีนอสแต่อันนี้ได้เป็นลูฟี่นะ อ่ะครับแล้วก็เริ่มเก็บกันมาแล้วนะครับก็อยู่กับผมเกมนะครับก็เดี๋ยวเราตั้งชื่อก่อนเลยนะครับ ผมขอตั้งชื่อว่า เซิร์ฟ12ต้องตั้งชื่อเท่ๆหน่อย ก็ มาสัก PPZ แหละ PPZ ไม่เอาลบ ตั้งชื่อว่า ไก่กาแล้วกัน ไก่กาโอเคไก่กาคนไทย นะก็จะได้เขาประกาศศักดาคนไทย ผมเป็นคนไทย อยากเก็บมันเอาไว้ เอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลย ก็ครับเพิ่มมาถึงช่องตรงนี้นะครับให้เราใส่ตัวละครครับ ก็กด แล้วก็กด แล้วก็จะมี speed คูณ1คูณ2เลยนะครับ นี่ครับ gameplay คร่าวๆนะครับก็ถือว่าสนุกใช้ได้เลย เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการปั้นลูฟี่ถึงเลเวล5นะครับ ก็ ผมขี้เกียจนะครับ ปั้นรัวๆเลย ไป นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะต้องใส่อุปกรณ์นะฮะ นี่ครับแล้วก็จะได้ เจ้าเรียกมันเรียกว่าที่อัพมานะครับ เมื่อเราใส่ฟรีแล้วเนี่ยเกมนี้เขาจะแจกนะ น่าเป็นการแจกของครับ นี่ครับตรงนี้พอเรา ฆ่า แม้ว่าเราจะเด้งออกเกมนะครับไอ้สองตัวนี้นะครับมันก็จะตีศัตรูไปเรื่อยๆนะครับแล้วตรงนี้มันก็จะมีสมบัติล้นออกมานะครับและให้น้องๆเนี่ยกดรับไปนะครับ ส่วนวิธีการเข้าเล่นก็กดตรงนี้เลย กูรู้ตั้งแต่เริ่มแล้วปะ ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับเกม เอาล่ะ รับของนะครับ เดี๋ยวผมเป็น พอเราเล่นมาถึงเลเวล4นะครับเลย เกมก็จะทำการปล่อยเราเป็นอิสระนะครับ เราก็ไม่ต้องทำตามไอ้พวกนั้นนะครับ นี่ครับเราก็จะได้ของมากดรับเลย นี่ครับ ก็จะได้เงินมาเป็นประมาณ200,000 ถือว่าเยอะอยู่ นะครับ รับตัวละครกัน โอ้ยไอ้ดาบขาหัก ดาบขาหัก นี่ครับได้เงินมา200,000จริงๆด้วยหรือ20,000นะ ครับ ลูฟี่ผมต้องสุด คำพูดกับไกด์นิด ต้องสุด นะครับต้องสุดนันนี้ เดี๋ยว ไม่มีเพื่อน เราจะร้องไห้อะ เราไม่มีเพื่อน นะครับ ก็รับของไปเลย นี่ครับพอถึงเล่นถึงเหลืออัน5นะครับเราก็จะได้ซาบิโตะโซโลเด็ดนารุโตะเกินไปไหมเนี่ยเราก็จะได้โซโลมันนะครับ คือมันเป็นเศษให้เรามารวมกันเอาเอง ไป ก็เดี๋ยวรอเล่นกันยาวๆเลยนะครับ นะครับ โอ้ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมเล่นจนเลเวล มากพอสมควรแล้วนะครับ ก็น่าจะประมาณเลเวล 11 12 หรือ 13 อีกเท่านี้ผมก็มีเลเวล 13 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มากพอสมควรนะครับสำหรับมือใหม่ ก็เริ่มกันเลย ระบบตัวเกมนะครับ โอ้โห ดูจากลักษณะแล้วคงต้องเพิ่มเลเวลมากกว่านี้นะครับ เพื่อให้ปลดล็อกนะ แต่ก็นะ ก็มาสร้างรหัสใหม่ให้ดูนะครับ ว่าการที่เราเล่นเกมนี้นะครับ เราจะได้อะไร นะ คือระหว่างที่ผมเล่นนะครับผมได้ ก็รับกล่องจากกล่องจดหมายคือชอปเปอร์5ดาวนะครับ ชอปเปอร์5ดาว คือเกมนี้มันดีตรงที่เราไม่ต้องไป ไม่ต้องอะไรอะ ไม่ต้องไปหาอะไรอัพอะ แล้วก็แค่นี้อัพดาวแล้วดาวมันก็จะเพิ่มให้ คือ ผมขอแสดงความทางทฤษฎีนะครับ ระดับที่ต่ำกว่าระดับ A นะครับ ระดับ A ระดับ S S S นะสามารถ ไป ซุ่มไปหนึ่งทีได้ตัวดีอ้อระดับ A อีไก่ ไอ้ไก่นมยาเนาะปะ แล้วก็โอ๊ยจะไม่ใช่ไปด่าเขาดิ นะครับแล้วใส่เสื้อ ผ้าหนังถกอีกะโหลกว่าหมา ไม้ กี่เร็วกัน ก็ด้วยความที่ผมเลเวลมากพอสมควรแล้วนะครับเราก็จะไปหาอะไรทำกันเลย อันนี้ถือว่าไม่มากนะ ไปเริ่มกันเลย ลองเล่นสักตาให้ทุกคนดูแล้วกัน หยอด มาปืน กาเลียส ก็นะครับแล้วก็ได้มากับเนียมกันแล้ว ตามธรรมเนียมโนตามธรรมเนียมนะ แล้วก็เพิ่มไป14โอ้ยลานประลอง เข้าเลย มาไปตามมันนะตามเข้าไปตามเข้าไป คือลานประลองนี่มันจะยากไหมนะมันอาจจะยากก็ได้ ลองดูก่อน อาชิมิโย เซกาอีอุอิโนเมซานาเนโอโอนะ เราจะสู้กับใครได้เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอคนสู้เจอกัน ไม่เร็วเยอะเกินไปรี รี รีรี รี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  รีรี รี มีแต่คนเลเวลเยอะทั้งนั้นเลย โอ้มีคนที่เราสู้ไม่ได้อะ ไม่สู้ดีกว่ารับของ รับของฟรีแล้วก็ไปขี่ แล้วก็จะมีส่วนของทางด้านระบบร้านค้า แล้วก็นะครับซึ่งระบบร้านค้าเนี่ย ก็จะมีหลายอย่างให้ทุกคนได้เข้าไปลองกันเลยนะครับ โอ้ตัวอะไรวะเนี่ย เป็นสามชาตินะครับ เขามีความฝัน ความฝันพระปู่ ใส่กายเอลออซิโนมาซั อันนี้อัดจากมือถือนะครับ อัดจากมือถือ ไปโจมตีโจมตีนะครับที่มันไม่มีเสียงต่อสู้ก็เพราะผมเบาเสียงนะ ถ้าเปิดเสียงแล้ว ก็ประมาณนี้ ฉันยังจำได้ดี และจบในวันนี้ เราจะรอเธออยู่แต่ไม่รู้ไปอยู่ เอ้ย แต่มันก็จะแจกลูฟี่ระดับ SSAR SNR เดี๋ยวลูฟี่ก็แจกระดับลูฟี่ SNR เฮ้ยติด SNR เกินไปป่ะแล้วมันจะแจกลูฟี่ระดับ S นะ ถ้าไม่เชื่อนะครับผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวรอพรุ่งนี้กัน <laughs> รอเล่น อากราชิมิโย เซคายอวิน ก็นะ นี่มาแล้วมาละอ้าว ลูฟี่ระดับ S ระดับ S ยังไม่มาอีกเหรอโหลูฟี่ระดับ S ยังไม่มาว่ะ ก็เดี๋ยวรอคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรับลูฟี่ระดับ S ให้ดู